เกิดเรื่องอีกแล้ว ไอ้หนุ่มคนนี้คือเอาคนคอนเทนต์ตลอดเลยนะ ทำไมนั่นเหรอ จริงๆวันนี้เป็นวันเสาร์ก็คือครบรอบ2อาทิตย์ของเซิร์ฟนี้แล้วนะ แต่ดัน มันจะมีให้เล่นในส่วนของดวล ฮีโร่และปีศาจซึ่งผมทำอันดับไม่ติด 200 ลำดับในเซิร์ฟนะ ก็เลยไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน แล้วจะอัพทีมมาเพื่ออะไรถ้าไม่ได้เข้าในส่วนตรงนี้ ผมก็ติดเล่นไปหน่อยคือผมกด auto ในการต่อสู้ไง หลังจากนั้นมันก็ไปจับคู่กับคนที่โหดด้วย ก็แพ้ไปแพ้จน แต้มไม่ถึงลำรู้สึกมันจะเอาเพียงแค่200ลำดับมั้งถ้าผมจำไม่ผิด คือผมรวมๆแล้วคะแนนไม่ถึงลำดับ200ทั้งเซิร์ฟนะ ก็เลย แย่ไป <laughs> เสียไปในส่วนของอาทิตย์แรกไป แต่ไม่เป็นไรนะ ก็เราไว้ไปรออาทิตย์ที่3กันดีกว่า ถ้ามันนับก็คืออาทิตย์แรกของการต่อสู้นะ อันนี้เห็นไหมครั้งที่1ตรงหัวมุมจดหมายเนี่ย มันคืออยู่เริ่มตั้งแต่อาทิตย์ที่2นะ งงไหมที่ผมพูดก็น่าจะไม่งงนะ ก็คืออาทิตย์ที่2มันจะให้เริ่มต่อสู้ดวลปีศาจศึกดวลในเซิร์ฟนั่นแหละ โอเคประมาณนี้แต่ส่วนตัวผมไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้เล่นอะไรหรอกไม่ได้ลง เพราะว่าแต้มไม่ถึง <laughs> ไป เดี๋ยววันนี้ควรเลเวลที่เท่าไหร่ ส่วนตัวผมคิดว่าประมาณ 58 ถึง 59 ถ้าคนที่มาช้ากว่า 1 วันก็ประมาณ 56 57 ได้นะ มีคนถามมาว่าถ้าเล่นช้ากว่า 1 วันสามารถตาม ตัวของผมทันได้ไหมทันนะ เพราะในส่วนเซิร์ฟเวอร์เก่าๆผมค่อนข้างที่จะเล่นก่อนบางคนหลายๆวันเลย แต่ว่าบางคนก็ พลังนำผมไปแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็อยู่ที่คนจะดันเลยนะ อีกอย่างคือผมแนะนำเลยถ้าเราเล่นในระยะยาวอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องแบบ รีบร้อนตัวเองอะไรมากนักเล่นเรื่อยๆอัพเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็พลังมันก็เพิ่มไปเองนะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยว พาไปดูในส่วนของทีมก่อนตอนนี้ทีมผมมา2ดาวม่วง2ตัวละครแล้วนะ แล้วก็กำลังอัพเป็นโซนิก
この俺にでかい態度さえ取らなければ
1 ตัวเป็นดาวม่วงอีก1ตัวนะ เดี๋ยว
見逃してやってもよかったんだがな。
หลังจากนั้นเดี๋ยวพอผมอัพโซนิกเป็น2ดาวม่วงปุ๊บผมก็จะไปลงในส่วนของพูริพี่ซันเนอร์นะผมพูดไว้แล้วก็คือตัวละครตัวนี้ที่ผมจะปั้นต่อนะ
殺された男子たちの闇は俺が晴らす。
เพราะเขามาให้ผมบ่อยมากเลย <laughs> ก็ถ้า UR ที่ผมคิดนะ ผมอาจจะข้ามไปทีเดียวก็จนถึง Hellfire Flame เลยก็ได้นะ ตอนนี้มีลังเลอยู่2ตัวก็คือจริงๆอ่ะอยากได้เกวินเป็นตัวแรกใน ID นี้ แต่ผมคิดว่าตั๋วผมตอนที่เกวินเข้ามามันมีประมาณ200 นิดๆ ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะปิด passive 2ไม่ได้ ผมก็เลยว่าจะไม่เอาดีกว่านะ ที่ ID เนี้ยผมจะทำเป็น ID passive 2 6ทั้ง6ตัวละครเลยนะ ก็คือยาวๆแน่นอนใน ID เนี้ย ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหน เพราะว่าต่อ1ตัวละครอ่ะ มันถ้า passive 2อ่ะ มันจะใช้ประมาณ300ใบนะครับ ก็คือมากกว่า180ใบแน่นอน แต่ว่าถ้าปิดก่อนการันตี ผมอยากได้ประมาณสัก250 260ประมาณนั้นกำลังดี ให้มีตั๋วดำเหลือเก็บไว้หน่อย แต่พวกตั๋วอาวุธเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะว่าหลังจากนี้จะเอาเป็นของตัวอะไรบ้าง เพราะว่าตอนนี้ที่ผมคิดว่าคุ้มที่สุดน่าจะเป็นตั๋วอาวุธของคิงแน่นอนแล้ว เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เก่าด้วย โอเค เซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับ อัพตามแต่ละวันที่ผมแนะนำไปเลย แล้วก็ใครที่จะอัพเร็วกว่าผมก็ได้ แบบเหมือนไม่ได้ดองไอ้พวกนี้ไว้อะก็อัพไปเลยก็ได้นะ ส่วนตัวผมเนี่ย ก็จะมากดแล้วนะ <laughs> ทำไมผมถึงจะกดนั่นเหรอ นี่ไง ตั๋วม่วงมาพอดีด้วยแล้วผมสุ่มเลย ผมไม่รอแล้ว ไม่ต้องดองแล้ว จะมี rate up rate อะไรผมไม่สนใจแล้วผมใส่เลยแล้วกัน <laughs> ความบ้าคลั่งมาแล้วเว้ย หลังจากที่อดทนรอมานาน ผมไม่ได้รอกิจกรรมคูณ2ด้วยนะ แล้วผมใส่เลยแล้วกัน <laughs> ผมจะมารอ เพื่อนๆลองทายดูนะว่าผมได้ตั๋วม่วง เอ้ย ตั๋วม่วงที่ผมจะเอาไปสุ่มเนี่ย จะได้เป็นตัวอะไร รอมาดูกันเลย อู้ ดาว ตั๋วอัพดาวได้เยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปกดฝั่งคอวิจัยบ้าง จริงๆไม่ควร ไม่ ผมไม่แนะนำให้ทำแบบผมนะ เนื่องจากว่าถ้ารอช่วงกิจกรรมคูณ2มันจะคุ้มกว่านี้นะ พวกตั๋วอัพดาว พวกกิจกรรมคออะไรพวกเนี้ย มันจะคุ้มกว่าเยอะ แต่ส่วนตัวผมไม่เป็นไร ID นี้เล่นชิลอยู่แล้ว ผมเล่นระยะยาวอยู่แล้วนะ เปิดตอนนี้เปิดตอนไหนก็มีค่าเท่ากันนะ <laughs> เพราะยังไงผมต้องรอตัว UR Part 42 นะ นี่ดูรับมา เดี๋ยวผมเอาแค่ในส่วนของไอ้นี้ก่อนนะ คือให้มันถึงในส่วนของ ตั๋วม่วงก่อนก็พอที่เหลือผมค่อยไปเก็บรายวันเอา อยากได้แค่ตั๋วม่วงตอนนี้ เพราะผมจะสุ่มตั๋วม่วงแล้วไปตีกับคนดูอีก มีคนผมส่งสารท้ารบไปเยอะมากเลยนะ นี่มาแล้วถึงกล่องม่วงแล้ว แล้วก็เปิดไปอีกหนึ่งรอบ อีก2รอบไป จริงๆไม่ควรทำนะ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ทำเลย แต่ผมทำเป็นตัวอย่างแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ตัวอย่างหรอก อยากจะกดเองนั่นแหละ ให้ทำมาอ้างตัวอย่าง <laughs> โอเค เดี๋ยวผมมารับฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ เฮ้ย นี่ได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ อีกกดอีกหนึ่งรอบ กดอีก2รอบก็ได้ละ โอเค กดแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เสียไปเยอะพอสมควรเลยนะ ไม่รู้ได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวผมค่อยไปอัพ ทีหลังแล้วกัน มาแล้ว สิ่งที่ฉันต้องการนั่นเหรอ คือลูกแก้วฟีนิกซ์ แต่ผมยังไม่มีตัวละครฟีนิกซ์เลยนะ คือถ้ามันมาพร้อมลูกแก้วพร้อมตัวละครเนี่ย ก็จะดีมากเลย นี่ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ ผมด้วยนะ มาไปดูกันเลย10ใบของตั๋วม่วง
俺の町に落ちてんじゃねえ。
หัวเชนเจียหัวเชนชาเอ๊ะเฮ้ยมีหน่วงหน่วงอยู่นะไอ้นี่คือเข้าข้างตัวเองนะจริงๆมันเร็วมากเลย สีทองสีทองสีทองโอ้ อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปตีคนอีกสัก2คนละกันหลังจากที่เมื่อวานส่งสารทารบไปเอาคนแรกมาเลย ในจังหวะนี้โอ้โหมีทั้งยุงทั้งเกวินอย่างนี้ผมก็แพ้ได้นะเนี่ย แต่มาดูกันก่อนยังไงจังหวะนี้ฟังซิงเอาไปแล้วตามไปเตะ ราชาใต้ดินเขาเกือบตายแล้วนะแล้วโดนฝั่งซิงเอาใส่ฟูรี่พี่ซันเนอร์แต่ยังถึกอยู่นะน่าจะเป็นค่าพลังที่ต่างกันจนเกินไปหรือเปล่ามันก็เลยเห็น ผลอย่างนี้โอ้แต่เควินเขาได้เตะก่อนนะเควินผมโดน stun ไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรเควินผมยังไล่โจมตีอยู่แล้วม้าวิ่งชนไปในจังหวะนี้ จิงโจจิงโจไล่สับไปหนึ่งทีแล้วตามโดยวัคซีนแมนสาดไฟไปอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวรอดูวัคซีนแมนร่าง2ผมได้เลย ผมก็ต้องเอาวัคซีนแมนร่าง1ออกเลยนะเดี๋ยวเพราะว่า เอาไว้ใส่ทีมรองได้ไม่เป็นไรหรอก ยังไง ถ้ารหัสนี้ผมน่าจะปั้นเป็น SSR ยาวๆเลยนะ แล้วก็ดองของไว้ในส่วนของ UR ก็คือถ้าผมคิด ตอนแรกอ่ะมันจริงๆตั๋วมันจะไปพอตรงช่วง เมลซากาดนะแต่ผมคิดว่าเมลซากาดผมไม่น่าเอานะเพราะ เมลซากาดผมส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยจริงๆเฮลไฟเฟรมผมก็ไม่ค่อยชอบแหละแต่มันเป็นตัวที่เอามาช่วยในเรื่องของการฮิลก็คือมันจะมาลบพวกไอ้นั้นอะ พวกการฮิลที่มันเกินค่าเลือดของพวกคิงพวกโบลอสอย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวที่ดีในการเริ่ม passive 2เลยมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ผมต้องรอลองไปสุ่มแล้วลองเล่นดูว่ามันจะดีหรือเปล่า เพราะว่าผมข้ามมาค่อนข้างเยอะเลยนะข้ามพวกคิงพวก ที่แบบใช้เลือดขาวในการเล่นข้ามคิงข้ามกระบองอะไรพวกเนี้ย ก็ประมาณนี้ในส่วน ของเซิร์ฟเวอร์เก่าแล้วเดี๋ยวไปดูเซิร์ฟเวอร์ใหม่เดี๋ยวไปดูเซิร์ฟเวอร์เก่ากันเลย เราก็มาอยู่ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เก่ากันอันนี้ผมจะมาพูดถึงหลังจากที่ผมได้ลองใช้คิงไปนะก็คือจะมีดีอะไรขึ้นมาบ้างคือเป็นตัวละครที่ผมคิดว่ารู้สึกว่าตั้งแต่สุ่มมาตั้งแต่ UR ตัวแรกๆจนถึงปัจจุบันนี้นะ ผมมองว่า คิงเทียบได้พอๆกับซุยริวเลยนะอาจจะไปได้ไกลกว่าซุยริวอีกต่างหากเพราะผมคิดว่าตัวเนี้ยสามารถไป sup ได้ทุกคอเลยนะที่ผมเห็นคนเอามาทำก็จะเป็นในส่วนของจัดเป็นคอ ในส่วนของเกริวกันซุป แล้วก็ combo เกริวมันก็มีในส่วนของไม่ย่อท้อใช่ไหมแล้วคิงมันก็จะให้ทั้ง เลือดขาวแล้วก็ในส่วนของเม็ด gem ก็คือได้3 core ในตัวเดียวกันเลยนะ หรือไม่ก็บางคนอาจจะมีปู่บอมมา ก็ใช้โล่ปู่บอมมาแล้วก็เอาคิงไปใส่ โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะ adapt ไปได้ในหลากหลายของ core เลยนะ ตัวละครอย่างส่วนเจ้าคิงเนี่ย แล้วที่สำคัญเลยคือ อันนี้ผมขออวยหน่อยเลยแล้วกัน ตอนแรกผมมีโบลอสเพียงแค่ตัวเดียวนะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหน ผมว่าซุยริวอาจจะพาผ่านได้เหมือนกัน แต่ ตั้งแต่ผมมีคิงอ่ะ นี่ในส่วนของราชาที่ผมเคยลงคลิปก่อนหน้านี้คืออาชูราโมโตะผมลงได้แค่ ดันด่านที่3เองนะ ด่านที่3นี่คือติดแล้วไม่สามารถไปได้แล้ว และผมก็เลยหลังจากนั้นผมก็เลยเอาคิงสลับไปไว้ในส่วนของชุดโซนที่2นะ ตอนนี้ขึ้นมา อยู่ดันที่10แล้ว <laughs> จาก3มา10ก็คือเพิ่มมา7เลยนะ แต่ด่าน10ยังไม่ผ่านก็ถือว่าเพิ่มมาแค่6ก็เพียงพอแล้ว แต่ผมมองว่าขึ้นมาได้6ด่านนี่คือสุดมากเลยนะ ขนาดยังปั้นไม่ค่อยสุดทีนะ คิงตอนนี้ของผมพลังอยู่ที่4ล้านนะ
いい動きだ。
โบลอสจะเยอะสุดเลย โบลอส4 ล้าน
さすがに強いな。
7แสนตามมาด้วยคิง4ล้านเป๊ะๆนะ เดี๋ยวต้องรีบอัพซะหน่อยละ คือผมไม่มีในส่วนตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเข้าผิดที่ <laughs> ในส่วนตรงการ์ดอัพดาวเนี่ย ต้องหาการ์ดอัพดาวหน่อยละ เดี๋ยวต้องรอช่วงกิจกรรม raid อัพดาวมา ผมจะเอามาปลดล็อกในส่วนนี้แล้วก็จะได้พลังเยอะๆ เหมือนโบลอสเนี่ย ตอนนี้โบลอสปลดไปเยอะแล้ว
そうだ、埼玉。
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคือที่ผมอวยเลยก็คือนี่
それで。
ฮีโร่และปีศาจ ผมบอกได้เลยว่าทีมฮีโร่ผมค่อนข้างที่จะห่วยแตกมากนะ แต่ตอนนี้กลับเป็นฝั่งปีศาจของผมและที่ไม่ผ่านด่านสักที ตอนนี้มาติดตรงที่ปีศาจและตอนนี้ขนาดมีโบลอสนะ โบลอสก็ยังสู้กับพี่ดาร์กดำไม่ได้เลย <laughs> พี่ดาร์กดำมันถือเกิน ดู ผมน่าจะฆ่าพี่ดาร์กดำไม่ได้ก็เลยแพ้นะ เพราะ damage ของดาร์กไซไม่มีอยู่แล้วนะ แต่ทีมฮีโร่ผมผ่านไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีมฮีโร่ของผมแล้วกัน ทีมฮีโร่ของผมจริงๆมีอะตอมิก
いい動き。
มี หน้ากากหวาน แล้วก็มีคิง มีคอม้า ตัวละครหลักของผมแทบจะไม่มีตัว damage เลยนะ นี่ ก็ประมาณนี้ หรือไม่ผมก็เปลี่ยนดาร์กชายเป็นในส่วนของ นี่ ประมาณนี้ถ้าเป็นทีมฮีโร่ของผม คือตั้งแต่มีคิงมาคือแบกสุดๆ มันสามารถพาตัวสังเกตด้วยนะว่าทีมฮีโร่ของผมแทบไม่มี damage เลยนะ ทีมอย่างเงี้ยสามารถปิดบอสได้พาไปสู่ ด่านราชาสูงๆได้ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากสำหรับใครที่ยังไม่ได้สุ่มคิงนะ
นี่บ้าหรือเปล่า
หรือรอ return ก็ไม่สายนะ ผมคิดว่าถ้าแต่ที่แนะนำเลยก็คือให้มีตัวละครจะ passive 1หรือ passive 2ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ย้ำอีกทีว่าให้สุ่มอาวุธมาด้วยนะ อาวุธเขาก็สำคัญเหมือนกันนะ จาก buff แถวหลังด้วยก็ทีนี้จะกลายเป็น buff ทั้งทีมเลย แต่เฉพาะแค่เลือดขาวเฉพาะแค่เลือดขาวกับเลือดม่วงนะ แต่เลือดขาวเลือดม่วงแล้วก็จะเป็นในส่วนของ buff กระหน่ำสีแดง จะไม่ buff ในส่วนของ ไล่โจมตีนะ ไล่โจมตีแค่แถวเดียวกันกับที่ยืนกับคิง ถ้าสมมุติคิงมี damage ด้วยแล้ว buff ไล่โจมตีทั้งทีมเนี่ย โอ้โห ก็คือ โอ้โห อภิมหาโกงเลย แค่นี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ ผมเหลือตั๋วอีกประมาณ 130 ใบนะ จริงๆ ถ้าช่วงกระบองมาผมก็อาจจะสุ่มได้ แต่ผมคิดว่าผมอยากได้ตัวความเร็วมากกว่า แล้วอาจจะพอทำเกวิน passive หนึ่งแล้วผมอาจจะไปสุ่มในส่วนของ Hellfire Flame ด้วยนะ ใน ID นี้ เพราะว่าผมไม่ได้ทำการสุ่มกระบองไง ถ้าผมสุ่มกระบองผมก็จะไม่สุ่ม Hellfire Flame แล้วก็ผมลังเลอยู่ตอนนี้ว่าจะเอาเป็นกระบองหรือ Hellfire Flame ดี แต่ผมคิดว่าน่าจะไปเอา Hellfire Flame ดีกว่านะ เพราะมันมาปิดสถานะพวก heal ที่มันเพิ่มขึ้นมาถึง 60% เลยนะ แต่ถ้ามีอาวุธ 3 ดาวอีกก็เป็น 80% จากข้อมูลที่ผมเคยไปอ่านมา ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ปิด heal 80% จากเพื่อนๆ heal มา 100 ก็อาจจะ heal มาสัก 1 ล้าน แล้วถ้ามันปิดไป 80 ก็อาจจะลบไป 80 ก็เอ้ยลบไป 800,000 ก็เหลือ heal แค่ 200,000 มันเยอะไปหรือเปล่า <laughs> ต้องรอดูนะว่ามันจะโกงอะไรขนาดไหน เดี๋ยวผมต้องรอดูในส่วนของก่อนที่มันจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วกัน ไม่อยาก spoil ตัวเองเยอะ <laughs> และตรงไหนที่ผ่านยากผมบอกได้เลยนะ คิงพาผ่านให้หมดเลย ตรงนี้ก็เนี่ยตรงนี้ผมก็ติดเหมือนกันนะ ตรงนี้ ในส่วนของหอจันเซี่ยว จากที่ผมไม่เคยชนะจนถึงด่าน ผมเคยมาสูงสุดตอนแรกประมาณเทียมด้วงนี้นะ มาถึงด้วง แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปต่อไม่ได้แล้ว พอมีคิงขึ้นมาก็ไปสุดที่ด่านทัสึมากินะ ทีมฮีโร่ผมไหว แต่ทีมปีศาจผมไม่ไหว ตอนนี้ผมต้องหาตัวละครฝั่งปีศาจมาช่วยโบลอสอีกนะ แล้วก็ฝั่งในส่วนของข้างแรมก็ถึงชั้นที่ 15 ไปต่อไม่ไหวเหมือนกัน ในส่วนของฝั่งปีศาจ ฝั่งฮีโร่ผมยังไปต่อได้อีกนะไอเนี้ย <laughs> แล้วก็มันมาช่วยในส่วนของการฟาร์มตรงนี้ด้วย ถึงชั้นที่ 95 99 อันนี้ผมเดี๋ยวผมดองไว้อยู่นะ ยังไม่ได้ฟาร์มเพิ่มเลย เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มแล้ว แนะนำเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้ไม่ควรพลาดนะ ใครที่บอกว่าจะไปรอ Hellfire Flame รออะไร ไอ้คิงมันก็สามารถใส่ในตี้ที่มี Hellfire Flame ได้นะ อย่าลืมไปนะครับ มันคนละสายกัน คิงสายพลัง Hellfire Flame สายอาวุธมันสามารถใส่ด้วยกันได้นะ ถ้าเพื่อนๆไปเจอในอนาคตทีมนู้นมีคิงกับ Hellfire Flame แต่เพื่อนๆมีแค่ Hellfire Flame มันก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะ ผมบอกได้เลยว่าสำคัญทุกตัวละคร อย่ามามัวแบบเดี๋ยวรอ meta ใหม่ เดี๋ยวรอ meta ใหม่ ไม่ได้เล่นสักที แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้มาอวยคิงพร้อมกับอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ แล้วเจอกันครับผม ใครที่ไปเล่น 590 ก็ขอให้ดวงดีๆนะครับ เจอกัน บ๊ายบาย